วัด เป็นสถาน วัด ดูเป็นวัดใหม่แต่อายุถึงร้อยนะครับ <laughs> เพราะว่า วัดนี้มาพร้อมตั้งหมู่บ้าน หมู่บ้านก็ร้อยปีแล้วครับ เป็นวัดชนบท ก็มีก็ได้ประมาณแค่ แค่นี้แหละ หมาคือหลาย ตกลงทางไหนเป็นหอฉัน นี่เป็นข้างล่างแล้ว คือคือแท้ คือคือแท้
มามันคู่
อย่าสิกเด้อ
มาแต่เมื่อใด
มาเมื่อคืนนี้ อย่าสิกเด้อ
มันก็บ่แน่
โว้ยว่าแน่จังได้ สิสิกว่ายัง
ยังบ่ทันได้หมด
ผู้ใดแน่ล่ะเนี่ย สิกเฮ็ดหยังลงทุนบวชไปหลายๆ ผู้ใดแน่ล่ะนี่ครับจำบ่ได้จักคนในบ้านนี่ ใส่ของบักหานคนใด บ่เออ ก็คือกันอันนี้ของไผครับ
ของแม่ไก่ครับ
โอ้ของอีกายอันนั้นเด้
ไม่ใช่เหลียว
อันนั้นลูกแล้ววะ โอ้โห จำว่ารู้จัก จักคนไว้เอาไปเอามาก็เด้บ้านเจ้าของก็บ่รู้จัก <laughs> บวชได้จักปีแล้วก่อหลวงตา
พรรษาได้พรรษาหนึ่ง
โอ้
แม่ว่าจะบ่อยู่โดนปานนี้ดอกว่าสามเดือน
เอา
เลยมาเลยมา
อยู่ไปจนข้าผ่าเลี้ยงโลด <laughs>
อยู่ดีมีแฮงก็สิอยู่ไป
อืม
มาหยังแน่ล่ะ
น่าเบิ่งคนป่วย
เป็นไดล่ะ
โอ้ยมีแต่คนป่วย แล้วมันก็ร่างกายบางควรส่วนบ่เฮ็ดงานตัวคันสิเป็นแนวนั้น
สองสามไร่คนละที่
สองสามไร่ เคยเครือญาติอีกเจ็ดแปดเก้าโอ้ยไล่ไปไล่มาสิบกว่า
นั่งหนักอยู่
ผู้ ผู้เฒ่าก็มีแต่คนหนักๆเอ้ยน่าซุ่มเห็นแต่น้อยมามีแต่คนโซะ
นี่จะมาบวชนี่ก็ย้อนว่า บ่ค่อยสำบาย
ๆบ่
เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าก็บ่ เย็นก็จะกี่ก็เลยหาหมองพักผ่อน
อืม
จักสิเป็นจังไดบุมาอยู่จังซี่ก็ ยังมีอาการ แต่ว่าก็ไข้กว่า